จับแถวจักแถวจากที่เมื่อกี้5 6 7กระแทกออกทีนึง8อา่า f i เหมือนโดนกระแทกหลังอุ้ยนั่นแหละ8 i ดต่อนะอให้ทุกวันนี้ก่อน <c oughs> อหนุ่ง้เมาส์อยได้ไหม e ดแล้วตอนนี้นะดูขานะ ถ้านี้ฝั่งรักผู้ชายก็จะรู้ดีถ้าโดดกับถ้าได้ละไ้ยมีฝั่งนี้จะคนเดียวเนี่ยตนอ่ะนั่นแหละผู้หญิงจำไว้ว่าคือว่าโดดไปด้านหน้าแล้วกลับมาที่เดิมไปโดดกับกระโดดขากลางมุกกลางขากลับมาทุกคนดูนะไปนี่เฮ่เดี๋ยวทำเฮ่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 นั่นแหละไปปั๊บปั๊บ จะหวัเป็น1และมือซ้ำหนึและมือซ้ำหและตอนนี้มีมือหนึ่งและหนึ่งและต่อยกขาขวาพี่อ่าห่งและเจ็แปดหนึและอ่าเจ็แงและเจ็ 7, 8, แ่ละสอแ,และมือขวานะเพี้ยงที่ 3ามโทษที่ฟรีที่แล้วละเอียดที่สโอเคดูนะ 1— นึ่และสและสาด้วยกันและ 2— และ3เหมือนว่าหยิบของมาเคลื่องลงพื้นแล้วกระทึบโอเคหนึสองสมหยิบของมาเคลื่องลงพื้นแล้วกระทึบหนึ่งสองสา หยิบของมาเพื่อนลื้นแล้วกระทคหนึ่งสองสาหยิบมาล uh, หยิบมาเพื่อนหยิบของมาเกเซเว่นเอ uh, หยิบของมาเพื่อนลงพื้นแล้วก็ะทึโอเคจังห okay. วะคือหนึ่งและสองและสามโอเคแล้วก็เปิดสแค่เอียงสีห้าอันนี้เดียวมือเตะเตะขาขวา ขึ้นเนตะขึ้นเพราะก็มือสะบัดสะบัดสบัดเดออี๋ว่าจะแบบไห้ร่างหมดใฮ้แต่ของแม่งมนนม่นึกนั่นแหละเออใมันเป็นกระชากห้าเ็นห้าและหกเจ็ดแปดแค่นี้พอดีกว่าเดี๋ยวยาวเกินไปโอเคอย่างนี้หยิบของมา คือจับเพียงพื้นและกระซื้อแล้วก็เฮ้ยเฮ้ยนั่นแหละแต่ว่าโทษนะเขาต้องขอกระชากให้มันนั่นแหละควางเป็นฮอานั่นแหละยากเหรอท่านนี้ยาคิดว่าท่าไหนมาเออเบ่งก้ามพร้อมกับรำเบ่งก้ามเฮ้ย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  ทุกคนโดดหยิบของหนึ่งสองาไปหยิบของมาเพียงกระทึกเฮ้ยห,หนึ่งสองสามหยิบของมาเพียงกระทึกเฮ้ยจะววาเป็นหนึ่งและสองและสามสีห่ห้าและห้าและถ้าลองเพลงจะเกตนลองเปิดเพลงนะตอนนี้ ทุกคนฟังเพลงก่ át, <cuanto S 1> <iah. S 2> อนนะไอ้ข้าวเน้ะรอก่อนตั้งยังไงที่การงานขาที่นี่ไง

Six, six, section, one, so, six, 1 and 2 and 3 4 5, 6, 7, 8 1 and one 2 and uh -oh. 3 4 You can make it clap, clap on my left side Back to the ground, my left side to the ground Make me this is a brawl Make it rain, the rain's a drip Nasty how my balls caught all the rebounds I've feeling like a ham 1 2 left. Left. 3 in... Sorry, da, da, you drop say that you drop as you say that you drop as you say that you shake that you got as you say that you drop as you that you got as you say that you got as oh, you say that you drop as you got you drop that. that you as that you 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 that

one and two and three and three, four, five, six. They went in, knew left, left, found me. You can make it flat. I'm on my left, so I have around. I'm touching the ground. I'm carrying a fish of raw made around. แน้ละสแลเจ็ดหาละได้กี่วันละละสามเจ็และโอ้ยโทษนะเสร็จแล้วแั่แทนสลับแถวสลับแถว หนึ่งและสองและสามสี่ห้าและหมดวันละหนึ่งและสองและสามสี่ห้าและ i